สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ เข้าครัวยามมื้อเช้าเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องกินคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ไปเบิ่งกับข้าวของแม่น้องวุ้นมื้อนี้กันเลยจ้า ว่าแม่น้องวุ้นมาเฮ็ดอีหยังสู่พี่น้องกินจ้า ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า จ้า สำหรับกับข้าวมื้อนี้ของแม่น้องวุ้น แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดซุปมะเขือเด้อค่ะเด้อ ซุปมะเขือ มะเขือก็ได้ต้มไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ซุปมะเขือเนาะค่ะเนาะ ต้มเปื่อยๆ ไว้แล้ว ซุปมะเขือใส่ปลาทูเนาะค่ะเนาะ พริก กระเทียม หอมแดง แล้วก็พริกหยวก แม่น้องวุ้นก็ได้คั่วไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่น้องวุ้นสิซุปมะเขือใส่ปลาทู แล้วก็สิทอดปลาหมึกแห้งคือเก่าละจ้า ทอดปลาหมึกแห้ง ส่วนนี้สิเป็นเนื้อหมูเด้อค่ะเด้อ เนื้อหมูที่ไอ้ลูกน้องเพิ่นย่างกินบ่หมดมื้อคืนเนาะค่ะเนาะ เขาหั่นไว้ แม่น้องวุ้นก็เลยสิเอามาทอดอุ่นให้เนาะค่ะเนาะ เป็นเนื้อหมูเนาะค่ะเนาะ พอดีเขาเจ้ากินบ่หมด แม่น้องวุ้นก็เลยสิมาทอดให้อีกเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้สิเป็นปลาหมึกแห้งเนาะค่ะเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นผักค่ะ ผักกินกับคือเก่าเนาะค่ะ เป็นกะละมังคือเก่าจ้ะ ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ซุปมะเขือใส่ปลาทูเด้อค่ะเด้อ ไปจ้า เฮ็ดนำกันเลยจ้า จ้า เมนูแรกแม่น้องวุ้นก็สิทอดปลาหมึกแห้งก่อนเนาะค่ะเนาะ ทอดปลาหมึกแห้งกับอุ่นหมูย่างซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮาจั่งสิไปซุปมะเขือกันจ้า มาทอดปลาหมึกแห้งนำกันเลยจ้า แม่น้องวุ้นก็ได้ค้างน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้า แม่น้องวุ้นสิเอาปลาหมึกแห้งลงไปก่อนเลยเนาะค่ะเนาะ เอาปลาหมึกแห้งลงไปเลย นี่ ทอดค่ะ ทอดจนปลาหมึกเปลี่ยนสีแล้วจ้ะ เฮาก็สิเอาขึ้นเลยเนาะค่ะเนาะ ปลาหมึกแห้งจ้ะ น่าจะได้แล้วล่ะค่ะ เอาขึ้นเลยจ้า นี่ค่ะ ปลาหมึกแห้งทอดนะคะเนาะ หมูค่ะ ใส่หมูลงไปอุ่นเลยค่ะ หมูที่ลูกน้องเพิ่นย่างไว้เมื่อวานกินบ่หมดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิเอามาทอดอุ่น จ้า เฮาก็สิทอดหมูถิ่มไว้นี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาไปซุปบักเขือกันเลยจ้า จั่งมาเอาทอดหมูขึ้นเนาะค่ะเนาะ จ้า แม่น้องวุ้นก็สิหันมาซุปบักเขือเลยเด้อค่ะเด้อ ซุปบักเขือกันเลย พริกกระเทียมหอมแดงที่เฮาคั่วไว้ลงไปเลยจ้า ตำค่ะ จ้า แม่น้องวุ้นก็ตำบักพริกแหลกแล้ว แม่น้องวุ้นก็สิเอาปลาทูลงไปเลยเด้อค่ะเด้อ นี่อะ ปลาทูที่แกะก้างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลาทูนี่แม่น้องวุ้นต้มเอาเด้อ ต้มพร้อมกันกับบักเขือล่ะจ้า ใส่ปลาทูลงไปเลยจ้า ใส่ปลาทูลงไปแล้วก็ตำคือเก่าล่ะจ้า ตำปลาทูแหลกแล้วก็สิใส่มะเขือลงไปเลยจ้ะ ใส่มะเขือ ใส่มะเขือแล้วก็ตำอีกคือเก่าล่ะจ้ะ จ้า ตำแหลกเรียบร้อยแล้ว แม่น้องวุ้นก็สิมาปรุงเลยเด้อจ้าเด้อ บัดนี้ ใส่ข้าวคั่วลงไปเด้อค่ะเด้อ ซุปก็ต้องมีข้าวคั่วเนาะค่ะเนาะ ใส่ข้าวคั่ว ชูรสจ้ะพี่น้อง น้ำปลา น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่รสดีนิดเดียวค่ะ นี่ แล้วก็ต้นหอมผักชีจ้ะ ลงไปเลย เนี่ย ต้นหอมผักชีเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยน้ำอุ่นเนาะค่ะเนาะ น้ำต้มปลาทูนั่นล่ะจ้ะ ยั่วเลยค่ะ บัดนี้พี่น้องจ้า จ้า ยั่วได้แล้ว แม่น้องวุ้นก็สิเอาตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะเด้อ เดี๋ยวมาตักใส่ถ้วยกันเลยจ้า สำหรับซุปบักเขือของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ จ้า แม่น้องวุ้นก็สิมาตักซุปบักเขือใส่ถ้วยเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ก็สิเป็นหน้าตาจั่งซี้ละจ้า ซุปบักเขือของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ ซุปบักเขือใส่ปลาทูจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ซุปบักเขือใส่ปลาทูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ออกมาก็สิหน้าตาเป็นแบบนี้ละจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหมูทอดกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปเอาหมูทอดแล้วก็ไปเรียงใส่จานงามๆ ให้ลุงป้าน้าอาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ซุปมะเขือจ้าพี่น้องจ้า จ้า หันมาเบิ่งหมูทอดหมูย่างที่เฮาเอามาอุ่นทอดก็สิได้แล้วเนาะค่ะเนาะ แม่นุ่นก็สิตักขึ้นเลยเด้อจ้าเด้อ ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ หมูทอดก็ได้แล้วจ้า เดี๋ยวเฮาไปเรียงใส่จานจั่งมาเบิ่งกันจ้า สำหรับหมูทอดของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ ไปจ้า ไปเรียงใส่จานเลยจ้า จ้า สำหรับเมนูมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นซุปมะเขือเด้อจ้าพี่น้อง ซุปมะเขือใส่ปลาทูจ้าพี่น้อง แล้วก็ผักมาเป็นถาดเป็นสวนคือเก่าละค่ะ ผักของเฮาก็สิมีบักแตง มะเขือพวง ยอดผักเกษตรน้ำ แล้วก็ต้นหอม ผักชีป้อมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มะเขือเปราะเนาะค่ะเนาะ สำหรับผักเฮา ทางนี้ก็สิเป็นทอดปลาหมึกแห้งกับทอดหมูละจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อค่ะเด้อ ไปค่ะ ไปกินนำกันเลยจ้า สำหรับกับข้าวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือนี่ ข้าวเหนียวสองกล่องใหญ่ๆ คือเก่าจ้าพี่น้องจ้า ไปจ้า ไปกินนำกันเลยจ้า จ้า กับข้าวของแม่น้องวุ้นก็เฮ็ดแล้วแล้วเด้อค่ะ สองเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับซุปบะเขือใส่ปลาทูแซ่บๆ ที่สุดในสามโลกเลยจ้า มื้อนี้แล้วก็ทอดหมู ทอดปลาหมึกแห้งคือเก่าเนาะค่ะเนาะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ะ พร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วเด้อค่ะเด้อ ไปค่ะ ไปกินนำกันเลยจ้า สำหรับอาหารมื้อนี้ เมนูมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นเมนูบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันเข้ามาติดตามหรือว่าเข้ามาเยี่ยมบ้านของแม่น้องวุ้นก็ฝากนำแหน่เด้อค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์กดหยังให้กันนำเนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปก็ได้เด้อว่าอยากให้แม่น้องวุ้นเฮ็ดเมนูอีหยังให้กิน หรือว่าอยากให้กินอีหยังโชว์กะเม้นเข้ามากันได้เด้อจ้าเด้อ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันในไลฟ์หน้าเด้อค่ะเด้อ